นี่ ไฟพร้อม <laughs> ฮาย สวัสดีค่ะ หนูจะมา อัปเดต <laughs> ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่อง stage ของหนูเอง <laughs> ก็คือเหมือนตอนแรกใช่ไหมคะ ที่ไป อืม ที่ไปโรดโชว์กันมา เหมือนหลายๆคนก็อาจจะกังวลว่าที่เชียงใหม่แบบ เออ อันนี้หรือเปล่า แต่เหมือนน้ำมันลดลงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ห้อง ห้องซ้อมของเราอาจจะ เอิ่ม ไปแล้ว <laughs> เราอาจจะไม่มีห้องซ้อมแล้ว แต่ว่าพวกเราก็ยังจะ จัด <laughs> stage ในวันที่ สิบสาม อยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน เวลาซ้อมค่อนข้างที่จะ <gasps> กระชั้นมาก แล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ออกมาดีหรือไม่ดี แต่ก็จะพยายาม เต็มที่ให้ได้ ให้ได้มากที่สุด ใครไปก็เจอกันค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเลื่อนตั๋ว <laughs> เครื่องบินแล้ว เพราะว่าน้ำลงกับพวกเราแล้ว ใจดี แบบว่าเขาใจดีกับเรา <laughs> เขายอมลงให้ ไม่งั้นเราก็อาจจะต้องแบบ เลื่อนหรือใดๆ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็เลย ใช่ แล้วก็เหมือนหลังจากที่หนูกลับมาจากนครสวรรค์ใช่ไหม ก็เหมือนจริงๆตอนแรกจะนั่งรถกลับเชียงใหม่เลย แต่ว่าไม่ไหว <laughs> มันหนูเข้าหอไม่ได้ก็เลยกลับมาที่นี่ก่อน ไม่เจอสองอาทิตย์ถึงจะแย่แล้วค่ะ ปากหวานนะคะ <laughs> ส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ พี่ลีนาบอกว่ามีม่อนหมอถูกค่ะ มันจะกลายเป็นที่สิงสถิตในการซ้อมของพวกเราในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่า เอิ่ม ที่หอค่อนข้าง ถ้าใครได้เห็นรูปที่พี่ลีนาตักโคลนนะคะ ก็หนูก็รู้สึกว่า เออ นั่นแหละค่ะ ทุกคนสภาพ ทั่วบริเวณตรงนั้นเป็นแบบนั้นค่ะ ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สะอาดแล้วหรือยังหรืออะไรอย่างนี้ รับทราบ เจอกัน stage นะคิดถึงมา ได้เลย แต่ได้ข่าวว่าเสาร์อาทิตย์ไปแอบดูใครมา ใครนอนอยู่ข้างหลัง วิ เห็นด้วยเหรอ เห็น <laughs> ไม่เห็น น้องแงวบอกคลิปน่ารักมาก น่ารักใช่ไหม พรุ่งนี้ไปไลฟ์ไหมครับ ไม่ครับ พรุ่งนี้น้องฟอร์ไม่ได้ไลฟ์ครับ แล้วพี่ฟอร์ต้องไปเก็บของที่หอเหลือของเยอะไหมครับ ก็ พี่ฟอร์เริ่มทยอย ตอนนี้คือของขวัญของทุกคนฟอร์ได้ทยอยเอาไว้ที่บ้านหมดแล้วค่ะ ทุกชิ้นเลย แล้วก็ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเหลือเป็นพวกเสื้อผ้า จะหนักๆเลย ตอนนี้คือเสื้อผ้า แล้วก็พวกของใช้แบบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ยังมีกีตาร์อุปกรณ์ทำเพลงที่ยังอยู่ที่นู่นอยู่ใช่ก็เดี๋ยววันที่เป็น stage คุณแม่กับคุณพ่อก็จะขับรถ ขึ้นไปที่ที่เชียงใหม่เขาก็จะ หนูก็จะทยอยขนของจากตรงนั้นด้วยใช่แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนูแอบ spoil ไปว่าหนูยังมีอีกหนึ่งงานใช่ไหมที่หนูยังจะต้องอยู่โชว์อยู่อะไรอย่างงี้ก็หนูก็เลยจะอาจจะได้ขนของสองรอบถ้าถ้ามันหมดรอบนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันยังไม่หมดก็อาจจะมีรอบ เก็บตกอีกหนึ่งรอบค่ะ ผมมีรถกระบะจ้างได้ไม่จ้างได้ไหมคะ <laughs> แนะนำหน่อยค่ะไปเชียงใหม่ครั้งแรกเออ ตอนนี้มี ตอนนี้เชียงใหม่น้ำท่วมค่ะ ก็อืม เที่ยวไหนดีล่ะแต่ก็คิดว่าอาจจะฟื้นตัวเร็วถ้าไปถึงวันที่สิบสามแล้วอะไรอย่างนี้ก็เออลองเที่ยวเที่ยวใกล้ๆม่วนมอดูก็ได้ค่ะแบบคูเมืองหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบว่า มีให้เที่ยวได้บ้างมั้งไม่แน่ใจ เสียงน้องแมวตัวไหนเมื่อกี้เสียงงอกงอก เพราะว่างอกพยายามจะออกไปข้างนอกค่ะ งอกก็เลยร้องเมื่อกี้ ถ้าแก๊สไปแล้วจะมีช่องทางรับจดหมายกับของขวัญไหมอ่าเดี๋ยวพวกรายละเอียดทุกอย่างในอนาคตใช่ไหมคะยังไงก็เดี๋ยวขอไปคุยกับผู้ใหญ่สักนิดนึงใช่ว่าใจเป็นยังไงหรืออะไรยังไงอย่างนี้ก็เดี๋ยวรีบมาบอกทุกคนนะคะตอนนี้มันยัง not clearly ทั้งหมดขนาดนั้นหนูก็เลยอาจจะยังไม่สามารถแบบว่าให้ information หรืออะไรได้เพราะว่ากลัวแบบในอนาคตมันอาจจะผิดพลาดไปหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าก็จะพยายามแบบมาหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้มาไลฟ์เยอะๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ถ้าเราไม่ได้ไลฟ์ในแอปนี้แล้วก็เราอาจจะเจอกันในแอปอื่นๆหรือว่าแบบไลฟ์ ไอ จี หรือว่าไลฟ์ blah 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 อื่นๆก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ชีวาว่าอยู่ไหมเมื่อกี้ทุกคนหนูคิดว่าชิวาว่าหายไปหนูกับคุณแม่เดินหาแล้วเปิดไฟก็คือชิวาว่านอนอยู่ที่ หลังทีวี ใช่เลยค่ะ โบลิ่งยังซนอยู่ไหมโบลิ่ง ก็ยังซนอยู่แต่ว่าซนในด้านแบบ ขอไลฟ์นะพี่ <laughs> โอ้ย วันนี้เราจะเวฟป๊อปคอร์นกินกันแล้วเราก็จะกินเอ่ม เอ่มมาการองที่หนูชอบ แล้วก็จะกินทานมะพร้าวโอชินที่เอ้ยมันแม่มันหมดยังนะทานมะพร้าวโอชินตอนนี้ เลยชิ้นหนึ่ง งอกทำอะไรของหล่นหมดแล้ว <laughs> Space Tweet เลยไหมคะ เล่นทวิตไม่ค่อยเป็น <laughs> ส่วนใหญ่แบบเสพอย่างเดียวแต่ว่าไม่ค่อยเป็นคนแบบ active พาพี่โฟมาไลฟ์ด้วยกันไหม เดี๋ยวลองถามเจ้าตัวก่อนค่ะว่าเขาพร้อมจะอันนี้ด้วยกันไหม อยากกินด้วยแบ่ง คือทุกคนทานมะพร้าวอร่อยมาก แบบขนาดโฟกัสไม่ชอบกินมะพร้าวอะโฟกัสยังแบบ กินไม่หยุด แต่ว่าถ้าแบ่งหน่อยตอนนี้คงแบ่งไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าเหลือแค่นิดเดียว น้ำตาซึมที่เธอมาคอนคอนหวันอ่าก็ recap หน่อยดีกว่า นครสวรรค์ เขาชวนพี่มาไลฟ์ด้วยวันเนี้ย
ใครก็ได้ส่งโอชินมาให้กินที
<laughs> ในอนาคตนะคะ รับของกินหนึ่งอย่างโอชิน <laughs> พี่เห็นพี่เด้อ
เอ้ยจริงเหรอ
<laughs> ในอนาคตคือรับแค่โอชินเท่านั้น แล้วก็ recap นครสวรรค์ ก็ หนูตื่นเต้นมาก แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไร หนูตื้นตันใจมากที่มีคนมาตั้งแต่แบบเช้ามากๆ ใช่ แล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบรอบนี้แฟนคลับหนูมาเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วก็แบบมีแฟนคลับหลายๆคนด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกแบบดีใจที่ได้เจอกันอะไรแบบนี้ในแบบ โรดโชว์สุดท้าย แล้วก็ป้ายโปรเจกต์ก็น่ารักมากๆ แบบ แบบตอนนั้นก็เป็นโรดโชว์ที่ เอาจริงๆหนูก็คิดว่า อ้าวไลฟ์กระตุกเหรอ งั้นหนูเลิกไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย <laughs> ฮัลโหล ตอนนี้ยังกระตุกอยู่ไหมนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หายเหี่ยว อ๋อโอเค อาจจะเพราะว่าฝนตกหรือเปล่าที่บ้าน นั่นแหละค่ะ แล้วก็ หนูจะพูดว่าอะไรหนูลืมเลย อ๋อ หนูจะพูดว่าตอนแรกหนูก็คิดว่ามันคงจะแบบ เอ่ม มันคง หนูคงจะรู้สึกแบบว่า แบบดีฟมาก แบบรู้สึกว่า เอ้ย มันคงเป็นอะไรแบบเศร้ามากเลยใช่ไหม แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูแอบโตขึ้นได้อีกนิดนึงที่แบบว่า อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร เศร้านะ แต่หนูก็แบบว่าสามารถแบบทำให้มันจบได้ แบบโชว์มันสามารถไปต่อได้เลยอะไรอย่างนี้ ใช่ นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกแบบ โอเค แล้วก็โตไปอีกขั้นแล้วอะไรแบบนี้ แล้วก็ ได้เจอแฟนคลับหลายคน แล้วก็นครสวรรค์ได้กินโอชิน <laughs> แถมเพื่อนๆน้องๆทุกคนก็ได้กินโอชิน เพราะว่าคุณแม่ คุณแม่สั่งมาให้ ให้ ให้นีนี่หนึ่งกล่อง เพราะว่าตอนนี้นี่มีหนูก็แอบไปกินของนีนี่หนึ่งกล่อง <laughs> แอบกินไปตั้งสองสามชิ้นนะมั้ง <laughs> เดี๋ยวนะ พี่ฟอสรุปว่าคราวที่แล้วเจเจร้องเพลงข้างห้องจริงไหมคะ คือคิดว่าจริงแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือคือห้องสามคนอะมันเป็นห้องนีนี่เจเจตรงกลางเป็นห้องลาตินน้องพิมใช่ไหมแล้วฟอร์กับมีนนอนด้วยกันแต่ แต่ว่าคือหนูอะตอนนั้นอยู่คนเดียวแล้วน้องมีนยังไม่มาใช่ไหมห้องมันก็เงียบก็หนูไม่ได้ยินเสียงอะไรอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูว่าได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ ร้องเพลงแล้วก็กำลัง high note อยู่ทุกคนแล้วหนูก็เลยแบบ เสียงอะไรแล้วพอสักพักก็รู้สึกได้ว่าแบบ เฮ้ยนี่มันเสียงเจเจนี่นาอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็ตกใจมากเพราะว่าฮะ เจเจ อยู่ตั้งห้องที่แบบห้องนี้แต่ว่าห้องหนูอยู่แบบถัดไปอีกสองห้องแต่คือสามารถแบบได้ยินแบบทะลุมาจากตรงนั้นหนูก็เลยแบบตกใจมากว่าคือเจเจแบบปอดต้องใหญ่ขนาดไหนทำไมถึงแบบสามารถแบบมีพลังได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วจังหวะแบบนินี่ไลน์มาหาหนูพอดีอะไรอย่างงี้หนูก็เลยถามนินี่ว่าแบบว่า นินี่เจเจร้องเพลงเหรออะไรแบบนี้แล้วนินี่ก็บอกเอออาจจะใช่แต่ว่าเจเจย้ายไปอาบน้ำห้องน้องพิมพ์กับห้องลาตินคิดว่าน่าจะอาบน้ำพร้อมกันอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็เลยแบบอ๋อคือห้องมันติดกันก็เลยเออโอเคได้ยินแต่ถ้าสมมติว่าเจเจอยู่ตรงแบบห้องที่เจเจนอนแล้วอยู่แล้วฟอได้ยินอ่ะคือแบบโอ้โหคือพลังเจเจน่าจะต้องแบบ เหลือล้นมากๆ <laughs> ใช่แล้ว น้องเจ main vocal จริงร้องดังมากเจเจเป็นคนแบบเจเจเป็นคนแบบปอดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปอดมีลมดีแรงดีอะใช่ เสื้อคอนเซปต์แพนเนสสวยดีนะครับใส่สบายด้วย พี่มาอวดหนูเหรอคะ จำได้นะคะว่าพี่คือใคร ส่งเสื้อมานะ <laughs> เริ่มซ้อมกันหรือยังหมายถึงว่า stage ใช่ไหมคะ <laughs> ยังเลยค่ะเดี๋ยวว่าจะต้องเริ่มกลับไปซ้อมแล้วค่ะ คิดถึงอาเกะคิดถึงเหมือนกันครั้งสุดท้ายนึกว่าจะคุยซึ้งๆไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรซึ้งได้แต่ว่าหนูก็ยังเป็นหนูคนเดิมที่ก็ยังใช้ชีวิต ต่อไปหนูก็คิดว่าหนูก็คงไม่ได้มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปหรืออะไรแบบนั้นน่ะอืม ก็เลยแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดว่าเออการที่หนูแบบเหมือนสละนามสกุลของหนูซีเจียมันไปแล้วอะไรเงี้ยหนูอาจจะแบบโอ้กลายเป็นแบบ คนละแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็คิดว่าหนูก็ยัง I'm still me อืมใช่ ทุกคนหนูกำลังจับหัวโฟกัสอยู่
เห็นด้วยเหรอ
เห็น พี่อยู่พี่อยู่ในรู
ฝนตก
โอ้ฝนตก ทุกคนหนูคิดว่าสัญญาณมันน่าจะไม่ดีแน่เพราะว่าฝนมันตก <laughs> อยู่บ้านเหรอใช่ค่ะ อย่าหนีหายไปไหน ไม่หายไม่หาย หนูยังอยู่เหมือนเดิม หนูยังเขาเรียกว่าอะไร หนูยังต้องการเป็น front man แปลว่าข้างหน้าอยู่ ใช่ โดนน้องฟอตกจากนครสวรรค์ Oh my gosh ฝนตกแรงมาก เตรียมคิดชื่อ ไอ จี ใหม่ ยังเลยค่ะ <laughs> พี่สวัสดีครับ โดย ฮะ โดย โดยอย่างเนาะ เสียงฝนน่าน่ะสิทุกคน งั้นหนูคิดว่าหนูไปก่อนดีกว่า ไม่งั้นเราจะต้องตะโกน คุยกันเยอะมากเลย เสื้อแดงนำพาให้ได้เจอ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูจำพี่ได้ เหมือนเดิมเหมือนที่เรานักฟังเหมือนเดิม <laughs> คือตอนนี้แบบฝนตกหนักมาก แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า เดี๋ยวตกเดี๋ยวดับ ในวันที่ฝนตกมามีใครดูแล ในวันที่ฝนตกมามีใครดูแลหรือเปล่า อันนี้เพลงอะไรนะ <laughs> รอพี่ฟอในบทบาทนักแสดง ใช่ นี่ก็เป็นสิ่งที่หนูอยากลองเหมือนกันในอนาคต อยากลองเล่น sapphic ดูสักเรื่อง จ้างได้นะคะทุกคน จ้างได้ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวจะนั่งรถทัวร์มาเลยเหรอ ขอให้ไม่ปวดหลังไม่ปวดก้นนะคะ โดนน้องฟอร์คุบจากก้น <laughs> หนูไม่ได้ทุบนะ เธอไม่ชอบฝน อ๋อ ไม่เคยฟัง ที่บ้านพี่ตกจริงเหรอ บ้านหนูตกอะ อย่าเล่นแทปปิ้ง <laughs> ไม่ได้เหรอ จ้างมาเล่นเป็นโพขวา ได้ค่ะ เล่นกับพี่ได้ไหมคะ <laughs> ถ้าฟ้าร้องเดี๋ยวกอดได้ เพราะมีที่ละคนบอกว่าอยากดู ในอนาคตนะคะ ผู้จัดคนไหนนะคะ สามารถจ้างได้นะคะทุกคน <laughs> จ้างดูค่ะคะ หนูอยากมีงาน <laughs> นั่นค่ะ ขอกำลังใจในการทำงานเหรอคะ สู้ๆนะคะ วันนี้มานั่งคาแล้ว เหลือแค่พุธพฤหัสศุกร์สามวัน เนี่ยก็ หายแล้ว <laughs> สองวันลบเยอะมาก รอไปเซฟอยู่นะคะ <laughs> เล่นกับพีกาหรือเปล่า เคยเล่นแล้วค่ะ รู้สึกได้ว่าหนูหนูเหลือตัวเล็กตัวน้อยมากหนูแบบ ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยมาก ลองให้โฟกัสพาไปถ่ายโฆษณา กัสหน้าอย่างพี่เนี่ย คิดว่าพี่ควรถ่ายโฆษณาอะไร
ครีมกวน
เออทุกคนหนูเห็นนะใน Twitter อะตอนที่หนูแกลดอะมีคนโพสต์ไปว่าแบบว่า อย่างนี้ก็พร้อมขายครีมกวนของโฟกัสแล้วสิ คือทุกคนหนูต้องแจ้งทุกคนให้ทราบก่อนว่า พวกหนูไม่ได้ขายนะคะ <laughs> สคบหรือว่ากรมอะไรสักอย่างอย่ามาตรวจที่บ้านหนูนะคะคือหนูไม่ได้ขายค่ะบ้านหนูเออไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับครีมนะคะ แต่ว่าเออในอนาคตก็ ถ้ามีครีมจริงก็อาจจะเป็นครีมถูกกฎหมายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะคะหนูจะทำให้มันเออเคลียร์ที่สุดนะคะ พี่เอาดีๆหน้าอย่างหนูเนี่ย สวยขนาดนี้เนี่ย หน้าคมขนาดนี้ เร็วแล้วเดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะทำโฆษณาให้ดูด้วย ว่าว่าว่าแบบว่า เออ ถ้าถ้า
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าสินค้าชิ้นนี้ต้องทำไง โอเค
สอขอนแก่น
แล้วเถียงไม่ได้เพราะชอบกิน
สอขอนแก่น
เฮ้ยโฟกัสพูดไม่ได้มันเป็นแบรนด์นะรู้ปะ
อ่ะงั้นสอเชียงใหม่
ทุกคนคือที่โฟกัสพูดมามันก็คือไส้กรอกอีสาน เอ้ยไม่ใช่แหนม ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานมันคือแหนมค่ะทุกคนก็เอ่อถ้าหนูเข้าไปในเซเว่นหนูก็จะมองหาแหนมเป็นอย่างแรกๆเป็นสิ่งที่หนูชอบที่เข้าไปดูเพราะว่าหนูชอบกินมันแล้วก็กินกับผักแอมนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีคนมาจ้างหนูนะคะไปพรีเซนเตอร์เอ่ม
สอเชียงใหม่
เป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์แหนมยี่ห้อสออะไรสักอย่างหนึ่งหนูก็จะรับประทานให้มันแบบ มันคักอะทุกคนมันแบบ อืมสวง <laughs> มันสวงมากทุกคนนะ ทุเรศ คงไม่มีใครจ้างหนูนะอาจจะจ้างไปเป็นตลกแทนใช่แล้ว ไม่ไปช่วยพี่เลนะตักโคนโอ้ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเพราะหนูยังไม่ได้กลับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวว่าจะไปช่วยเพราะหนูก็คงไม่ได้มีอะไรทำ <laughs> สวงว่าสั้นเห็นไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละทุกคน คือตอนนี้หนูใส่เสื้อมันร้อนมากเลย <laughs> แล้วไม่ได้เปิดแอร์ตรงนี้ไม่มีพัดลม พี่ฟอร์เล่นละครคุณธรรมไหม ผมเป็นโรคเอวเคล็ด <laughs> ผมเป็นโรคเอวเคล็ด พี่ฟอร์ขอกำลังใจเตรียมตัวเข้ามหาลัยหน่อยเอ่อก็สู้ๆนะคะขอให้เอ่ม อ่านหนังสือเต็มที่ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็ผลเมื่อจบมาเป็นไงก็ขอให้สมหวังนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ คิดถึงน้องฟอร์มุกออนจากนครสวรรค์ไม่ได้ <laughs> คิดถึงแล้วเหรอ อ้าวไม่มีเจ <gasps> หายไปไหนมาเขาไลฟ์กันมาตั้งสิบกว่านาทีแล้ว <laughs> ก่อนไปยิ้มแมวแต่หมด <laughs> เขาบอกว่าเราดูพี่ฟอร์เอลคลิป <laughs> ไม่ไหวทุกคน เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวหนูไปเอลเคล็ดก่อนดีกว่า <laughs> ลาเล่นลาเล่น นักร้องสาวสวยตลกได้ด้วยหาได้ที่ <laughs> ถูกต้อง แน่หนังผีไหวไหมไม่ไหวทุกคนหนูกลัวมาก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวหนูว่าหนูจะขอตัวไปก่อนเพราะตอนนี้หนูร้อนมาก เดี๋ยวแวะมาคุยเล่นด้วยใหม่อัปเดต stage เรื่อยๆโอเคหนูรู้สึกว่าตื่นเต้นมากมีหลายอย่างมากที่ยังไม่ได้ซ้อมเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าก็จะพยายามแกะท่าแล้วก็ดูไปด้วยตัวเอง ใช่อะไรที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นก็อาจจะได้เห็นในงานนี้อะไรทุกคนคิดว่าอาจจะมีก็อาจจะไม่มีก็ได้ในงานนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นมันเป็นงานที่คาดหวังไม่ได้จริงๆเพราะว่าทุกอย่างคอนเซปต์ของงานนี้เกิดขึ้นมาจาก หนูเองล้วนๆความต้องการของหนูล้วนๆว่าหนูอยากทำอะไรหนูอยากโชว์อะไรเพราะฉะนั้น นั่นแหละเจอกัน <laughs> พี่ฟอนจะเต้นเมลอน เต้นไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เต้นไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์นั่นแหละทุกคนรอดู เจอกัน อันนั้นต้องมีครับมีครับ <laughs> สรุปงานวันนั้นไม่มีน้องฟอร์ พี่อย่าเดาถูกได้ปะคือหนูอาจจะเซอร์ไพรส์ทุกคนในการที่ stage แก๊ส ไม่มีหนู <laughs> ลาเล่นฝันดีค่ะฝันดีค่ะฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบายไปแล้ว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 ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายฝันดีนะคะ จับโฟกัสขึ้น stage ไม่ได้เพราะนั้นไม่มีค่าจ้างแพงเกินมันเรียกแพงเกิน
โอ้โห
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณที่มาดูไลฟ์นะคะเดี๋ยวไว้เจอกัน ส่งจากทางไกล <laughs> ส่งจากทางไกลไกลเหมือนกันเดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่แหละ บ๊ายบายเจอกันนะคะที่ stage เดี๋ยวจะมาคอยคุยกันเรื่อยๆ
เกียวชินไหมพี่
โอชินไปก่อนจ้าบ๊ายบาย